ลูกสามีทำอะไร
ก็กลับมานอน
เออ
ดูบอล
อันนั้นคือผู้หญิงอาจจะเป็นยุคเก่าไปแล้วแต่ผู้ห่ญิงยุคใหม่สมัยนี้ไม่ค่อยมี
ใช อย่าบอกนะว่าทำอะ
ฮะ
ทำไหม
เราเป็นผู้หญิงยุคเก่าอยู่
<laughs> ว่าแล้วเชียว
<laughs>
ไม่คุณผู้ชมเนี่ยพูดอย่างเงี้ยไม่แปลกใจเพราะว่าผู้หญิงปัจจุบันส่วนใหญ่แต่งงานน้อยเพราะว่ารู้สึกว่าด้วยภาระมันเยอะเราก็อยากจะให้พร้อมทุกอย่างไงเหมือนหาเงินเยอะๆเพื่อที่แบบว่าจะได้สบายในภายภาคหน้า
เอ อ อืม จริง แต่บอกได้เลยนะว่าถ้าใครมีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วเป็นอะไรที่ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องคิดเยอะๆนะคิดดีๆด้วยถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย
ใช่ป่ะ อืม ยังไง
ก็ไม่ได้เสียใจ
อืม
ที่มีครอบครัวแล้วแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันโดนตัดทอนส่วนความเป็นส่วนตัวบางอย่างไปซึ่ง
แต่ถามว่า happy ไหม
happy มากแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่ามันไม่สมบูรณ์พร้อม
ค่ะ แต่จริงๆแล้วคนเราคุณผู้ชมใช่ไหมพอด้วยอายุมันก็ต้องไปตามเวลา
อืม จริงใช่แล้ว
ใช่แต่พี่แซนดี้ก็อาจจะแบบว่าก็แบบตามอายุแต่ว่าก็แบบว่ายังสวยอยู
ก็สวยสวยสวยแบบแก่ๆนิดนึง
่ ไม่แก่
เฮ้ยวันที่6มิถุนายนนี่ก็30แล้วนะ
เดี๋ยวนะวันนี้ที่เท่าไหร่
เออพรุ่งนี้ก็30เต็มแล้วแต่ว่าก่อนจะออกอากาศนี้ก็อาจจะเลยไปแล้วไงนี่กว่าอายุจะเข้าเลข3คุณผู้ชมต้องบอกว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยไม่ว่าอายุจะน้อยหรือจะมากหรือว่าจะเป็นเพศไหนเดี๋ยวนี้ต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเองแล้วยิ่งถ้าคุณได้ผลิตภัณฑ์ของช่อง13สยามไทย
อือหือ ใช่ อืม ถูกต้องค่ะ
ทุกผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเพื่อสุขภาพหมดเลยแล้วก็มาจากธรรมชาติแท้ 100%
ค่ะ
ณ วันนี้ต้องไม่จำเป็นต้องพึ่งสารเคมี
จริงพี่แซนดี้
นะคะเริ่มต้นจากการกินข้าวอย่างที่บอกไปข้าวที่ดีและมีประโยชน์ก็เราก็มีให้คุณแล้ว
ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ตานีโอไลซ์ค่ะ
อ่ะเราก็มีแล้วนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆที่สามารถดูแลเส้นผมและหนังศีรษะและก็ศีรษะจรดปลายเท้าได้
นั่นคือน้ำมันมะพร้าว Amazing สูตรสกัดเย็นค่ะ
น้ำมันมะพร้าว ถูกต้องหรือว่าถ้าอยากหุ่นสวยดูดีเป็นตัวช่วยอาหารเสริมทำให้ควบคุมน้ำหนักได้เราก็มีอีก
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมซันฟาค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชายค่ะที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศไม่มีแม้กระทั่งตัวกระตุ้น
ค่ะ อ่า
ด้วยสารเคมีเราก็มีผลิตภัณฑ์มาจากธรรมชาติของประเทศจีน
ถูกต้องโมโม
นั่นก็คือ
MAS ค่ะหรือว่าโมโมแมสนั่นเองนะคะ
อาฮะ เห็นไหม
จำได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
และยังไม่หมดนะคะเรายังมีเครื่องดื่มสมุนไพรดีๆที่สามารถช่วยคุณผู้ชมได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องของการปรับสมดุลเสริมร่างกายนะคะหรือว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ ได้หมดน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh ค่ะโอ้โห
โอ้โหส้ม
ปรบมือให้กับส้มหน่อยเร็ว
ยังไม่หมดเท่านี้ส้ม
เอามีอีกใช่ไหมคะ
ถ้าจะสวยแบบส้มดูดีความจำดีมันสมองดีทุกอย่างพร้อมและ perfect แบบนี้ต้องผลิตภัณฑ์
น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไรซิโอจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โอ้โห
ปรบมืออีกรอบค่ะนี่เราดูอะไรกันอยู่คะเนี่ย
<laughs> ทั้งหมดนี้ที่พูดมาค่ะยังไม่หมดนะคะตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่รามาสุด
ค่ะยังไม่หมดใช่ไหมคะ ต้องเล่าเองแล้วแหละอะไรยังไง
ต้องเล่าละ อันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องศีรษะล้าน
อ่า
ผมร่วง
ถูกต้องค่ะ
นะคะเกี่ยวกับเรื่องของกรรมพันธุ์
จ้ะ
ผมร่วงผมขาวหรือว่าศีรษะล้านทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะคะต้องบอกว่าเรามีผลิตภัณฑ์เซรั่มของดร.พาย
ค่ะ จริงปรบมือ
ส้มคะนี่ได้รางวัลโนเบลหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาแจก
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
เรายังมีผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะที่มาจากธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแชมพูและยาสระผมของเรา แล้วก็มี hair tonic spray ฉีดด้วย นั่นก็คือโบนาวาเอ้ยยังไม่หมด
โบโนวาค่ะ พี่ซันดี้ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดเลย
ปวดขา
ปวดขา
ปวดข้อทำไงอ่ะ
ใช้อะไร
One Clock ค่ะ
ไอ้
โอ้ย นี่หมดแล้วนี่
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
โอเค
โอตาละจริงๆต้องบอกว่าถ้าบรรณวิทย์ค่ะ ถ้าดูอยู่นะคะ ช่วยปรบมือให้กับเราด้วยค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมจะได้รับมันแน่ ๆ เพียงแค่คุณสนใจผลิตภัณฑ์ของเราตัวใดก็ได้ โทรศัพท์กันเข้ามาเลย
ค่ะ
099 351 7247 และ 099 351 7247 นั่นเองค่ะ
ที่พูดอีกหนึ่งรอบเนี่ยเพื่อว่าคุณผู้ชมจะได้จดทัน
โอเค
จดไม่ทันเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห พี่จันดี
จ๋า
วันนี้สุดยอดจริงๆ
อ๋อลืมเลยบอกอีกนิดนึงขอกิมมิกเล็ก
ยังไงคะ ยังไงคะ
ๆ ท้ายๆ ที่บอกไปสูตรลดน้ำหนักทั้งหมดนี้
ค่ะ
ถ้าวันที่ 5 วันที่ 6 วันที่ 7 จริง ๆ แล้วเขามีอนุโลม แต่ต้องผ่านไปก่อนอาทิตย์แรกนะ อาทิตย์แรกคุณต้องทำให้ได้ก่อนนะ
โอ้ ค่ะ
อาทิตย์ที่ 2 ที่ 3 เนี่ยเขามีเกาเหลาลูกชิ้น มีไข่ต้ม
โอ้
มีขนมปังโฮลวีตเอ้ย้ยังมีอีก
โอ
แต่ว่าอาทิตย์แรกใน
ย
7 วันแรกเนี่ยขอเป็นผักผลไม้ล้วนๆก่อนละกัน
เพราะฉะนั้นอย่าลืมกินอาหารที่ดีมีประโยชน์เพียงแค่คุณเลือกให้เหมาะกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญต้องออกกำลังกายด้วยและก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์จากช่อง
โอ้อันนี้สำคัญมาก
13 สยามไทย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพทั้งหมดพี่ซันดี้
โอ้โหส้มค่ะวันนี้เราสุขภาพดีกันมาก
ค่ะ มากๆเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เอาแตงโมออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามีนัดกันเพราะว่าเราต้องไป
ยังไงดีคะ
25 นาทีใช่ไหม
ถูกต้องแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะรับชมรายการของเรากับ Riceo by คู่จิ้นแล้วก็ฟังแล้วเนี่ยก็นำไปปฏิบัติใช้เพื่อที่จะได้สิ่งดีๆกับตัวของคุณเองนะคะแล้วก็สุขภาพของคุณจะได้ดียิ่งขึ้นเหมือนเราวันนี้ค่ะเราสองคนลาไปก่อนกับรายการ Riceo by คู่จิ้นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ไรเซียบายคู่จินค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไง